ไม่ได้ขายน้ำพริกมานานมาก เพราะว่าไม่มีโอกาสในการขายเลย สนับสนุนรายการอย่างเป็นทางการน้ำพริกคนตื่นธรรม ตะกร้าจ้ะซื้อด้วย ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการน้ำพริกคนตื่นธรรม รายการคนตื่นคุยน้ำพริกคนตื่นธรรมรายการคนตื่นคุยน้ำพริกคนตื่นธรรมรายการคนตื่นคุยซื้อด้วยจ้า ช่วยกรุณาเมตตาซื้อน้ำพริกช่วยด้วยจ้า ฉันมีภาระมากมายต้องเลี้ยงลูกจ้าก็คืออีหมี นี่นอนอยู่ตรงนี้จ้า นอนหัวทิ่มหัวตามอยู่ตรงนี้จ้า ค่าอาหารหมาจ้าอาหารแมวอาหารอีหมีอีมีชัยอีมีโชค อาหารคนผู้ปฏิบัติอีกมากมาย ช่วยซื้อด้วยจ้า วันนี้ดีเนาะ ดีมากเลยเป็นประโยชน์อีกแล้วรายการคนตื่นคุยนี่เป็นประโยชน์มากนะ และรายการคนตื่นคุยเป็นรายการที่อาจารย์เนี่ย ไม่เหนื่อย เพราะว่าอาศัยคนแขกรับเชิญคุย <laughs> ชอบมากไม่เหนื่อย ให้แขกรับเชิญเป็นคนคุยซื้อน้ำพริกในตะกร้าได้นะ ขอบคุณฉากสวยๆด้วยมีเจ้าภาพเขาส่งมาให้นี่ เขาสละให้ เขาให้อาจารย์เอามาใช้ก็อาจารย์ก็รีบขนเลยทันทีพอเวลาบอกปุ๊บบอกเอ้ยอยากได้ฉากแบบนี้จังเลยไปเห็นที่วัดพระพยอมมาวัดสวนแก้วมาอย่างนี้พอเวลาเขาได้ยินปุ๊บเขาก็ตัดสินใจ ให้อาจารย์เลยอย่างนี้ดีมากวันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ดีมากเนาะ ไม่ได้ขายน้ำพริกมานานเพราะว่าช่องนี้เนี่ยเปรี้ยวไป7 วัน ช่องนี้ไม่ได้ไลฟ์สดมา7 วัน โดนเปรี้ยวไปเพิ่งจะกลับมาใช้ได้วันนี้ก็มาในรายการคนตื่นคุยพอดี ครั้งหน้าก็จะหาโอกาสมาเป็นประโยชน์แบบนี้อีก ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์ขอบคุณคุณปีเตอร์ขอบคุณครูเงาะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะพยายามหามาอีกเรื่อยๆเดี๋ยวจะเชิญ คนที่พอจะเข้าใจ ในหลักธรรมหรือหลักการใช้ชีวิตเนาะ ก็เดี๋ยวเอามา นั่งไลฟ์สดคุยกันในประเด็นต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะเอาประเด็นแบบตั้งคำถามบ้าง ตั้งคำถามบ้างในครั้งต่อๆไปอะไรเงี้ยอาจารย์อาจจะเชิญแท็กพลันยู ปั้นจัน คิวเท เนี่ยมานั่งแล้วก็4คนคุยกัน อย่างเงี้ยนะสไตล์ยุคแบบวัยรุ่นอะ วัยรุ่นแบบคุยธรรมะอะไรเงี้ยนั่งคุยกันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นแบบ feel แบบ ไม่ต้องรู้ธรรมะลึกซึ้งไม่ต้องรู้ธรรมะละเอียดละออแต่เป็นธรรมะที่ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นคุณลักษณะที่ใช้อยู่เป็นประจำอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวอาจจะลองติดต่อไป ให้เขาลองมาเข้ารายการ เนี่ยแท็กก็ไม่เคยมารายการคนตื่นคุยนะไอ้ปั้นจันเนี่ยมาแล้ว แล้วก็คิวเทยังไม่เคยมา เดี๋ยวอาจจะ เชิญสามคนนี้มาหน่อยดาราเนาะคนดังอะไรอย่างเงี้ยมาขึ้นไลฟ์สด ก็อยากจะลองคุยทัศนคติในการใช้ชีวิต การแบบมีคุณธรรมจริยธรรมอย่าลืมซื้อ ไอ้นี่ด้วยน้ำพริก น้ำพริกน้ำพริก เอยเบิ้ลปทุมราชอย่างเงี้ยนะไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับมันมานานมากแล้วเดี๋ยว มีโอกาสอาจจะเชิญ ขอเชิญมามันเป็นคนตั้งคำถามดีนะเบิ้ลปทุมราชเนี่ย ตั้งคำถามดี อาจารย์ชอบมันมากไปคุยอะไรออกรายการกันมาวันนั้นมันเป็นคนตั้งคำถามเก่งเข้าใจตั้งคำถาม อย่างนี้ ดีดีดีอนุโมทนากับทุกคนด้วยซื้อน้ำพริกด้วยจ้าน้ำพริกนี่เป็นสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลปทุมราช เดี๋ยวเอาไว้ รอบหน้าคือรายการคนตื่นคุยเนี่ยอาจารย์จะพยายามจะจัดทุกวัน พยายามจะจัดทุกวันคืออาจารย์พยายามจะหาเวลาช่วงหลังๆมาเนี่ยเริ่มมีเวลาแล้วเพราะว่าเขาจัดคิวให้อาจารย์น้อยลง เมื่อก่อนนี้แน่นมากคือยัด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 ใครมารับหมดแบบ ไอ้ใครแบบเชิญอะไรไม่ไปปฏิเสธตอนนี้ปฏิเสธหมด ไม่ให้ไม่ไหวแล้วมันหนักเกินเดี๋ยวนี้เขาจัดตารางให้เมื่อก่อนนี้จัดตารางทีนึงออกตีสี่อย่างเงี้ยออกจากบ้านตีสี่ออกจากบ้านตีห้าอย่างเงี้ยกลับบ้านสี่ทุ่มห้าทุ่ม แต่หลังมาบอกเฮ้ยไม่ไหวว่ะเปลี่ยนตารางให้อาจารย์หน่อยวะ เออไม่ไหวแล้วทั้งหมีทั้งแหลมอย่างเงี้ยจัดตารางใหม่เถอะวะอาจารย์ว่า ไม่ใช่ว่าอาจารย์จะตุยคนเดียวพวกเราก็จะตุยด้วยนะพาอาจารย์ไปนู่นไปนี่ไม่น่าไหวอะไรเงี้ยแต่หลังมาก็เลยเริ่มเบามันเรารอวาระโอกาสในการเบามานานมากแล้วก็เขาก็จัดตารางมาตั้งแต่ต้นปีนั่นแหละจนมาให้เดือนมิถุนาเนี่ยเบาลงไม่จนมาให้เดือนเมษาเบาลง แล้วจะก็ไลฟ์สดเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาจะหยุดละ ที่จะออกบรรยายทำข้างนอกตั้งแต่กรกฎาอาจจะเปิดให้คนเข้าบ้านละใครอยากมาหาอาจารย์ที่บ้านมาได้เลยอาจารย์เดินออกไปหาคนมามากพอแล้วตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาเกือบปีอาจารย์ออกหาคนทุกวัน วันนี้ เดือนกรกฎาจะหยุดอยู่บ้านแล้วให้คนเดินมาหาอาจารย์บ้างอยากมากันมากนะใช่ไหมเชิญมาเลยเปิดประตูต้อนรับทุกวัน เดือนกรกฎาใครจะมาตอนไหนใครจะวาเวลาไหนมาเลยจ้ะยกเว้นเที่ยงถึงสี่โมงไลฟ์สดเพราะฉะนั้นเป็นเวลาที่ใครจะมานั่งฟังก็ได้ใครจะมานั่งมองหน้าอาจารย์ก็ได้ใครจะมานั่งถ่ายรูปก็ได้แต่อย่ารบกวนเวลาอาจารย์ในช่วงเที่ยงถึงสี่โมงจะไม่ขยับให้ใครถ่ายรูป ขอแค่4 ชั่วโมงที่เหลืออยากทำอะไรทำเลยแต่จะมานั่งได้เลยแล้วแต่ เนี่ยอาจจะมีวันหยุดอาทิตย์ละวันหรือ2 วันนะเพราะจะให้เข้ามาทุกวันก็คงไม่ไหวก็อาจจะขอวันหยุดพักผ่อนบ้างเพราะนั่งคุยทุกวันก็ไม่ไหวเหมือนกัน อย่างเงี้ย ซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้าช่วยกรุณากดน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้า น้ำพริกจ้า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 น้ำพริกในตะกร้าเลยจ้า ซื้อน้ำพริกด้วยจ้าอุดหนุนน้ำพริกด้วยจ้าน้ำพริกในตะกร้าจ้า ให้ดูพื้นใหม่นิดนึง แต่มันยังไม่เสร็จนะ อ๋อ แค่นี้แหละ ไม่ต้องดูเยอะ น้ำพริกอร่อยทุกอันเลยปลาร้าแมงดาตาแดงปลาย่างอร่อยโคตร อร่อยโคตรโคตรทุกอันอร่อยหมดอร่อยเหาะ อร่อยแบบอร่อยอร่อยนี่ กดน้ำพริกด้วยจ้าเดี๋ยวจะไปละ อาจจะออกไปจัดเก้าอี้ต่อบ้านมันรกไปหมดอยากจะจัดให้มันเสร็จเร็วๆเดี๋ยวจะไปละช่วยช่วยซื้อน้ำพริกหน่อย ซื้อน้ำพริกให้นิดนึง ช่วยช่วยกดซื้อน้ำพริกนิดนึงจ้ะ เพราะว่ามันเหลือหลายอย่างเหลือเกินอะนะ มันหลายอย่างหลายประการเหลือเกิน ช่วยอุดหนุนน้ำพริกด้วยจ้า นี่ อุ้ย นี่คือพื้น สวยไหมล่ะ สว่างเลย สว่างกระจ่างใจมน เนี่ย สว่างเลยนะ เนี่ย หมี หมี พื้นแบบ สวยเลย เดี๋ยวจะไปละ ฝากอุดหนุนน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้าตอนนี้พื้นที่บ้านสวยงามมาก แม่รีเสียงหน่อย ฝากทุกคน ติดตามรายการดีๆคนตื่นคุยฝากติดตามช่องดีๆคนตื่นธรรม ฝากติดตามน้ำพริกดีๆคนตื่นธรรม น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างตาแดงคนตื่นธรรม ฝาก นิดนึง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมแขนอ้อมใจ ช่วยซื้อน้ำพริกด้วยจ้าวันที่20อาจารย์พาคนไปกราบหลวงพ่อกันหาเนาะ ทุกคนทราบดีแล้วว่าอาจารย์จะพาทุกคนไปกราบหลวงพ่อกันหา ที่วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมาราม วัดป่าทรัพย์ทวีธรรมารามโคราช วันที่20ตอนนี้น่าจะลงทะเบียนเต็มหมดแล้วนะน่าจะลงทะเบียนเต็มหมดแล้ว ใครอยากเดินทางไปก็ตามไปเองได้แต่คนที่ไปรถบัสกับอาจารย์ทั้งหมด21คัน 1,000 คน ตอนนี้เต็มหมดแล้วไปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอาจารย์ออกให้ทั้งหมด พื้นใหม่ไม่เย็นจ้ะมันเป็นไม้เทียมอ่ะ เขาเรียกไม้อะไรก็ไม่รู้ อันนี้มันจะไม่เย็น มันจะออก ก็ไม้อ่ะมันก็ไม่เย็นอ่ะ มันก็ไม่เย็นเหมือนกระเบื้องอ่ะกระเบื้องมันจะเย็นไอหมีไม่ค่อยถูกใจสิ่งนี้ แต่มันสว่างจริงๆอาจจะปูกระเบื้อง จริงๆเลยจะปูกระเบื้อง แต่ถ้ากระเบื้องเนี่ยหมดเป็นแบบ เป็นแสนแน่ไหนจะรื้อก็คือต้องล็อกกระเบื้องเก่าออก แล้วก็ ต้องปูใหม่ใจอาจารย์อ่ะเดิมทีอ่ะอยากจะปูเป็นกระเบื้อง ไม่ได้อยากได้เป็นไม้แบบนี้หรอกแต่ถ้าอนาคตข้างหน้า มีกำลังก็อาจจะเปลี่ยนเป็นกระเบื้องแล้วก็รื้อไม้เนี่ยไปทำอย่างอื่นแทนอาจจะไปทำผนังเอาไปทำอะไรมันทำได้ ไม่ใช่ปาเก้ น้ำพริกกดในตะกร้าได้เลยจ้า เขาเรียก APC เหรอไม่รู้มันหนาๆแผ่นมันใหญ่ๆหน่อยอะไม่รู้จะยกตัวอย่างยังไงมันไม่ใช่แผ่นมันไม่ใช่ลามิเนต ไม่ใช่ลามิเนตนะ เป็นแบบหนาเลยหนาแบบหนาเลยอะ12 มิลอะ ไม่ใช่กระเบื้องยางด้วยดีกว่ากระเบื้องยาง มันคล้ายไม้มากอะก็เป็นไม้เลยนี่แหละ ก็เป็นไม้เลยอะแต่เป็นไม้แบบ เขาน่าจะเก็บไปหมดแล้วอะไอเศษอะโอ้โหประตูนี่เปิดไว้แต่เมื่อไหร่ ไหน เฮ้ยมันไม่เข้าร่องอะ ทำไมมันหลุดร่องออกมาอย่างนี้อะ มันเป็นไม้แบบเนี้ย เนี่ย หนาอย่างนี้เลย มันก็จะเป็นริมร่องอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยหนาอย่างนี้เลยอะหนา12 มิลอะ เนี่ยแล้วก็จะเป็นสลักฝั่งเนี่ยเห็นไหมมันหนาไม้มันหนามากเห็นป่ะ ยาว2 เมตรนะ ไม้นี่มีความยาวสองเมตรนะแผ่นหนึ่งอะอันนี้มันตัดนะ อันนี้คือตัดเป็นชิ้นไม้โอ๊กเออ หนึ่งแผ่นจะยาวสองเมตร สองเมตร นี่ด้านในเป็นไม้อย่างนี้เลย อันนี้ข้างในนะข้างล่าง อันนี้ข้างหน้า ข้างใน เนี่ยก็เป็นไม้อย่างเงี้ยเนี่ย ก็เป็นไม้เลยเนี่ย ไม้อะไรไม่รู้ ก็ไม้อะ ไม้โอ๊กเขาว่าไม้โอ๊กกูก็ไม่รู้โอ๊กจริงหรือโอ๊กนอกโอ๊กนอกเออ เนี่ย เดี๋ยวก็คือไม้หนาแบบนี้เลยเนี่ยแล้วก็มีลิ่มสลักแบบเนี้ยลิ่มเดือยข้างนอกข้างในหัวท้ายจะเป็นอย่างเงี้ย เออไม้สนนิวซีแลนด์ไม้โอ๊กนิวซีแลนด์อะไรสักอย่างหนูไม่รู้เนี่ย แต่ไม้ดีเป็นไม้เลยโอ๊กนอกใช่โอ๊กนอกโอ๊กนอกเขาเรียกว่าไม้โอ๊กนอก เออเนี่ย ไม้โอ๊กนอกปลวกไม่กิน ไม้โอ๊กไม้โอ๊กเออใช่ไม้โอ๊กโอ๊กนอกโอ๊กนอกเออใช่ไม้โอ๊กนอก ปลวกไม่กินโดนน้ำได้ไม่บวม ไม้อันนี้ทน ซื้อน้ำพริกได้จ้าซื้อน้ำพริกได้จ้าไม้ดีจ้า ไม้ดีแล้วได้มาถูกด้วยประเด็น คนที่ขายให้เป็น FC แล้วมาปูให้ด้วยประเด็น คิดราคาอย่างเดียวแล้วถูกมาก แล้วก็มาปูให้ด้วย มาปูให้ยกช่างมาเลยเจ็ดแปดคน ราคา FC ถูกมากด้วยแบบไม่คิดว่าจะถูกขนาดนี้ไม้อย่างนี้คือโคตรแพงบอกเลยเฉพาะไม้อย่างเดียวแพงมากแล้วเขาลดให้อาจารย์ ลดแบบถูกมาก ลามิเนตเนี่ยอาจารย์ให้เขามาเสนอราคาเป็นลามิเนตไอแผ่นยางอะแล้วตอกตอกตอกลงพื้นอะ อันนั้นคือแบบ60,000อะ หกหมื่นรวมค่าแรงอะ อันนี้ไม่ถึงอะลดไปครึ่งหนึ่งอะ ลดไปครึ่งหนึ่งอะ เออเนี่ยทั้งหมดเนี่ยร้อยตารางเมตรอะ ร้อยตารางเมตรทั้งหมดอะ มาปูให้ฟรี แล้วก็ ราคาคือแบบ ทั้งหลังนี่น่าจะประมาณเท่าไหร่เองอะ 40,000มั้ง ประมาณเนี้ย40,000อะ แต่ที่อาจารย์ประเมินมารวมทำแล้วแบบหนังเลยนะกระเบื้องยางธรรมดาเลยเนี่ย หกหมื่น แต่คนเนี้ยมาทำให้ไม้อันเนี้ยยาวสองเมตรเนี่ยไม้โอ๊กนอกเนี่ย ยาวสองเมตรเนี่ย ปูทั้งหลังเนี่ย ปูสวยด้วยปูให้ด้วย สี่หมื่น <laughs> ราคา FC ราคา FC ราคา FC เขามีร้านมือสองอยู่เขาเปิดร้านมือสองนะ ลองไปหาซื้อได้ มือสองชื่อร้านอะไรว่าเฮียแกมาทำให้ก็อาจารย์ก็ลืมถามชื่อร้านแกอยู่แถว เขาเรียกแถวอะไรวะจำชื่อไม่ได้อะแถวอะไรวะ อยู่ตรงถนนตัดใหม่ไอ้ตรงนั้นนะเขาเรียกอะไรไอ้ตรงที่ตัดทางลาดกระบังอะ ร่มเกล้าคุ้มเกล้า คุ้มเกล้า เท่าไหร่ไม่รู้อะคุ้มเกล้ามันจะมีร้านมือสองอยู่ร้านหนึ่งใหญ่ๆเป็นกระจกอะ เป็นร้านกระจก แล้วก็มีโกดังอะใหญ่ๆอะชื่อร้านอะไรสักอย่างไม่รู้ตรงคุ้มเกล้าอะ อาจารย์ ติดโซลาร์เซลล์ไหมครับมีความประสงค์ติดตั้งให้ฟรีเพื่อร่วมบุญในการเผยแผ่ โซลาร์เซลล์แบบไหนอะ ไม่แน่ใจจะไม่ค่อยรู้จักเรื่องโซลาร์เซลล์อะ ถ้ามาติดให้ก็เอานะถ้ามันจะช่วย save ค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟในการทำกิจการงานต่อไปก็ดี น้ำพริกจ้าช่วยซื้อน้ำพริกหน่อยจ้าในตะกร้าจ้า โซลาร์เซลล์ช่วยเรื่องไฟ ลองทักแอดมินดูนะ ถ้าอยากจะมาติดให้ลองทักแอดมินดูจ้ะขอบคุณมากๆเลยอนุโมทนาด้วยนะถ้าติดให้ ยินดีเลยรับเป็นของนี่เอามาเลยรับได้เลยช่วยแบ่งเบาภาระเรื่องค่าน้ำค่าไฟได้ ในไอ้กรณีโซลาร์เซลล์นะดีเลยอนุโมทนาด้วยเลย เพราะอีกหน่อยช่วงเดือนกรกฎาเป็นต้นไปอาจจะรับแขกที่บ้าน ซึ่งมันอาจจะต้องใช้แอร์ ในการรับรองคนเพราะวันหนึ่งเนี่ยคิดว่าน่าจะมากันเยอะอย่างเงี้ย ก็จะได้รองรับคนได้เพราะบ้านอาจารย์มันร้อนมากร้อนแบบโคตรโคตรร้อน ฉันลูกอมในยามวิกาลผิดไหมนอไม่ผิดครับอาจารย์นมัสการครับ ลูกอมสามารถอมได้เลยครับ แต่อย่าไปเคี้ยวนะครับ อย่าไปกัดจริงๆจะกัดให้แตกก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะลูกอมมันเป็นน้ำหวานนะครับมันเหมือนมันมาใส่สารทำตัวให้มันกินได้จริงๆสามารถกินได้ครับไม่ได้มีประเด็นอะไรเลย ได้ค่ะส้มค่ะแอดมินยังไม่เปิดอ่านเลยค่ะ ลองติดต่อไปที่ ID Line แอสไซสาธุดูจ้ะ แล้วติดต่อไปที่ติดต่องานนะจ๊ะ ID Line แอสไซสาธุ A วงกลม SATU แอสไซสาธุ A วงกลม SATU แอสไซสาธุ แล้วทักไปกดไปตรงตารางช่องที่บอกว่าติดต่องานนะจ๊ะ แล้วก็ทักเข้าไปโทรหาเบอร์โทรตรงนั้นได้เลย กดเจ็ดก็ได้ใช่เข้าไปใน ID Line แอสไซสาธุแล้วกดเจ็ดก็ได้ แล้วติดต่อแอดมินโดยตรงได้เลยตรงนั้นจะเร็วที่สุดจ้ะแล้วประสานงานกับเขาได้เลยนัดวันเวลาเข้ามา หรือคุยกับเขาโดยตรงก็ได้แล้วแจ้งเขา ขอบคุณมากๆเลยนะอนุโมทนาสาธุด้วยจ้ะ ช่วยซื้อน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกจ้า น้ำพริกในตะกร้าจ้าน้ำพริก มูลนิธิอาจารย์ก่อตั้งไหมครับอาจารย์กำลังพยายามทำอยู่กำลังพยายามเดินเอกสารก็พยายามทำอะไรหลายๆอย่างอยู่ตอนนี้ แต่มันยังทำไม่เสร็จมันยังมีหลายขั้นตอนที่ต้องดำเนินการมีหลายกระบวนการที่ต้องดำเนินการมันเยอะแยะไปหมดมูลนิธิไม่ได้ตั้งง่ายเลยตั้งยากมากมูลนิธิ โคตรของโคตรยาก มูลนิธินะ มูลนิธิ ช่วยซื้อน้ำพริกด้วยจ้ากดน้ำพริกในตะกร้าด้วยจ้าน้ำพริกจ้า น้ำพริกของอาจารย์อร่อยนะอร่อยจริงอร่อยเลอเลิศ perfect น้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างตาแดงปลาร้าอร่อยทุกกระปุกอร่อยมาก รีบซื้อเพราะว่ามีโครงการจะขึ้นราคา เออเพราะว่าตอนเนี้ยน้ำพริกอ่ะอาจารย์อ่ะไม่เคยปรับราคาขึ้นเลย แต่ปรากฏว่า GP เอยอะไรเอยเนี่ยมันขึ้นหมดทุกอย่างเลยแล้วมีค่าในหน้าอีก คอมมิชชั่นให้นายหน้าที่เอาอาจารย์เอาตะกร้าจะไปปักและจ่ายคอมมิชชั่นเขาเนี่ยอาจจะไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองเสียเข้าใจว่า TikTok เป็นคนจ่าย ชิบหายเลย เพิ่งรู้ความพินาศของตัวเองไม่กี่วันมานี้เองว่าตัวเองเป็นคนจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เขา ไม่เคยรู้เลยแล้วการมันไปเข้าเนื้ออาจารย์อ่ะ GP ก็โดน 16%ก็ไม่รู้อีกเหมือนกันขายไปไม่รู้อะไรเขาปรับเพิ่ม GP ขึ้นเรื่อยๆไม่เคยรู้เลยจนบัญชีมาบอกอาจารย์นี่แหละ ไม่รู้เลยโดนแบบสารพัดตนอาจารย์ก็อาจารย์มีความแปลกใจว่า เฮ้ยกูขายได้ตั้งเยอะแต่ทำไมเวลาเขาโอนเงินเข้าบัญชีทำไมมันได้น้อยจังวะ เนี่ยอาจจะโดน GP 16% โดนค่าคนที่เป็นจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้เขาที่ไปปักตะกร้าขายให้อาจารย์ช่วยขายอาจารย์อ่ะ 7% โดนค่าแพ็คน้ำพริกอีก15 บาทต่อออเดอร์ คือค่าใช้จ่ายโคตรเยอะอะ แล้วบางออเดอร์เนี่ยค่าขนส่งเนี่ยอาจารย์ก็ต้อง support เพราะว่าเหมือนกับคำนวณราคาขนส่งผิด ระบบคำนวณเต็มไปหมดเลยแล้วอาจารย์ก็แบบ ตายแล้วว่ากูเกิดอะไรขึ้นอ่ะไอ้บัญชีมาบอกอาจารย์บอกว่ากำไรอาจารย์ได้แค่นี้มันจะอยู่ยังไงไหนจะจ่ายเงินเดือนคนอีกอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็เลยบอกว่าตายแล้วกูเพิ่งมาเห็น ก็อาจจะต้องปรับราคาสำหรับน้ำพริกล็อตหน้าล็อตนี้ก็ยังคงราคานี้แต่ล็อตหน้าคิดว่าคงต้องปรับราคา คงต้องปรับแน่นอนไม่งั้นอาจจะอยู่ไม่ได้แล้วปัญหาเกิดแล้วเพราะว่าทุกอย่างปรับเพิ่มหมดเลย GP เอยมีค่าคอมมิชชั่นมาอีกในการไปปักตะกร้าขายแต่จะไม่เคยเพิ่มอะไรเลย ไม่เคยเพิ่มเลยต้องเพิ่มแล้วไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้แล้วอาจารย์จะตายแล้วตอนเนี้ยแล้วค่าใช้จ่ายอาจารย์บานปลายไปหมดเลยอาจารย์รู้สึกว่าทำไมเงินมันออกไปเรื่อยๆเลยวะมันออกไปแบบ แล้วเราใช้จ่ายเยอะไงไหนจะค่านู่นค่านี่นี่จะจ่ายมัดจำรถบัสเนี่ยอาจารย์ยังปวดหัวอยู่เลยเนี่ยกลัวเงินจะไม่พอมากเลย ก็เลยเดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับเพิ่ม เดี๋ยวอาจจะต้องมีการปรับราคาน้ำพริกขึ้นก็เดี๋ยวขายหมดล็อตนี้เมื่อไหร่ก็คงต้องปรับราคาเพิ่มคงต้องมีการคำนวณใหม่เพราะว่าที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณเกณฑ์เดิมตั้งแต่สมัยอาจารย์ขายน้ำพริก อีกระปุกแก้วอ่ะ ใครอยู่ทันน้ำพริกกระปุกแก้วที่อาจารย์ขายกระปุกละ60 บาทอ่ะ200 กรัมอ่ะ แล้วจะมาปรับเป็นกระปุกใหม่เป็นแบบกระปุกพลาสติกแบบบรรจุภัณฑ์แบบอย่างดีอ่ะคือถนอมอาหารได้ดีกว่า แล้วก็ เป็นแบบเปิดกระป๋องเหมือนปลากระป๋องใช่ไหมแล้วก็มีสติกเกอร์เพิ่มไปอีกค่าใช้จ่ายต้นทุนก็เพิ่มขึ้นอีกอย่างเงี้ยแล้วก็ปรับปริมาณจาก200เป็น250กรัมอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้น อย่างเงี้ย ราคาเนี่ยอาจารย์เพิ่มตามเนื้อน้ำพริกที่เพิ่มขึ้นกับกระปุกกับไอตัวสติกเกอร์คือปรับ เนื้อน้ำพริกเนี่ยราคากำไรที่อาจารย์ได้อย่างเท่าเดิมแต่ เพิ่มสติกเกอร์เปลี่ยนบรรจุภัณฑ์ที่แพงขึ้น แล้วก็ เพิ่มปริมาณ แต่ไม่ได้ไปคำนวณในเรื่องของ GP อะไรที่มันเพิ่มขึ้นน่ะค่าคอมมิชชั่นที่มันเพิ่มขึ้นที่มีคนเอาไปขายไม่เคยรู้เลยเพิ่งมารู้เนี่ย ก็เลยแบบวันนี้ก็เลยว่าเมื่อไม่กี่วันนี้ก็คุยกับแอดมินแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวคงอาจจะคงต้องปรับน้ำพริกเพิ่มราคาขึ้น แล้วอาจจะต้องเพิ่มหลายบาทด้วยประเด็นอาจจะต้องมีแบบ 20 บาทอย่างเงี้ย อาจจะต้องมี20 บาทเพราะว่าโดนออเดอร์หนึ่งคือแบบ GP อ่ะสมมุติ GP 16 บาทอ่ะ16%อ่ะ ของ250อ่ะ มันคือ40 บาทอ่ะ ที่อาจารย์โดน GP อ่ะ250ต่อหนึ่งกระปุกใช่ไหมไอ้ยต่อสามกระปุกใช่ไหมอาจารย์โดน40 บาทแล้วอ่ะ เราลองคำนวณนะ250โดน GP 40 บาท ค่าแพ็คออเดอร์ละ15 บาทเป็นเท่าไหร่แล้ว บวกกับ อะไรอีกอะจ่ายคอมมิชชั่น7%ของ250กี่บาทแล้วน่ะ2 GP 250 บาท7%น่าจะประมาณ17 บาท18 บาทป่ะ เนี่ยดูดิแล้วไหนจะต้นทุนน้ำพริกอีกกระปุกอีก ไม่เหลือแล้วมันไปไหนต่อไหนหมดแล้วอ่ะ มันเหลือจริงๆไม่กี่บาทเลยอ่ะ ตอนเนี้ย GP ที่เขา TikTok เก็บไงที่ TikTok เก็บเราใช่17.5 17.5บวก40บวก15บวกต้นทุนขายต้นทุนสินค้าต้นทุนน้ำพริกอ่ะ อีกเท่าไหร่อ่ะ แล้วเราลองดูดิจะเหลือเท่าไหร่ เออมันเหลือเท่าไหร่แล้วนะมันแทบจะไม่เหลือแล้วนะตอนนั้นน่ะแล้วอาจจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอีกเยอะแยะเลยนะค่าใช้จ่าย ค่าจ้างต่างๆที่อาจารย์ค่าจ้างบัญชีอย่างเงี้ยค่าจ้างบริษัทตรวจสอบบัญชีอย่างเงี้ย มันจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายวะมันไม่เหลือเงินจ่ายเลยตอนเนี้ย แล้วมันจะทำให้อาจารย์หมุนเงินไม่ทันแล้วมันมีแวตอีกนะ แวตไอ เพราะอาจารย์จดบริษัทและจดแวตมีแวตอีก โอ้ยตายแล้วโดนภาษีเข้าไปกูก็กากเลือดแล้วตอนเนี้ย รายจ่ายบาน นี่ไงก็เลยอาจจะต้องแจ้งไว้ก่อนว่าอาจารย์อาจจะต้องปรับราคาน้ำพริกในครั้งต่อไปครั้งต่อต่อไปอาจจะต้องมีการปรับราคาน้ำพริก เสื้อ อาจจะต้องไปคำนวณใหม่หมดเลยเสื้อกระเป๋าอะไรเนี่ยต้องไปคำนวณใหม่หมดเลยเพราะอาจารย์ยืนพื้นราคาเดิมแต่ไม่อยากขายแพงกว่านี้แล้วเสื้อกับกระเป๋าอะ เสื้อกับกระเป๋าอาจารย์จะยังยืนพื้นขายราคานี้แหละแต่น้ำพริกเนี่ยน่าจะต้องปรับแต่เสื้อกระเป๋าจะได้กำไรน้อยช่างมันอาจจะต้องการระบายเสื้อออก ต้องการเอาออกให้หมดเสื้อเพราะว่าเสื้อตอนเนี้ยเป็นปัญหาคาราคาซังกับอาจารย์มาก มันไม่ได้ขายดีเหมือนว่าก่อนเสื้อ อันนี้ต้องยอมระบายแล้วก็ยอมแบบได้กำไรน้อยๆไปช่างมัน ไม่มีหนี้อาจารย์ไม่ยอมเป็นหนี้อยู่แล้วไม่ยอมเป็นโดยเด็ดขาดเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้อาจารย์จะไม่เป็นหนี้ ไม่มีแค่ไหนคือแค่นั้นยุติได้แค่ไหนคือแค่นั้นทำได้แค่ไหนคือแค่นั้น ไม่เป็นหนี้โดยเด็ดขาดไม่เอา ยังไงก็ไม่เป็นไม่เป็นโดยเด็ดขาด ไม่มีทั้งนั้นไม่เอาทั้งนั้นยังไงก็ไม่อาจารย์ก็จะไปใช้วิธีปรับตรงโน้นปรับตรงนี้ มันไปแต่เดี๋ยวจะมีเลมอนอบแห้ง เดี๋ยวจะมีก็ยังไม่มีสักที เลมอนอบแห้งอร่อยเอ้ยเลมอนอบแห้งอร่อยมากเลยเลมอนอบแห้งตาคนตื่นธรรมมีอย.อร่อยมาก น้ำพริก เลมอนอบแห้งเตรียมตัวซื้อได้เลยโคตรอร่อยกินเพลินกินแบบ อาจจะบอกเลยนะเลมอนอบแห้งกินแบบวางไม่ลง ตีหนึ่งตีสองก็ลุกขึ้นมาแดกได้ บอกเลยแล้วไม่อ้วน ไม่อ้วนจะมีสูตรดั้งเดิมคือเป็นเลมอนอบแห้งเฉยๆก็รสชาติอร่อยฉ่ำมาก แล้วก็จะมีเลมอนอบแห้งที่เป็นคลุกพริกเกลืออร่อยฉ่ำมาก กินแบบ อื้อหือ แดกลืมวันตายอ่ะกูบอกเลย อันนี้แบบเลมอนอบแห้งแบบ คลุกพริกเกลือ อันนี้แบบคลุกพริกเกลืออร่อยมาก อันนี้เลมอนอบแห้งแบบ original อร่อยมาก อันนี้ เลมอนแบบคลุกกะปิ อันนี้เป็นกะปินะจ๊ะ อร่อยมากสามรสชาติรอเลย เปิดตัวพร้อมกัน อีกประมาณ น่าจะประมาณสัก5 วัน6 วัน ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งจะขายได้ อร่อยมาก เลมอนอบแห้ง ฉ่ำ original พริกเกลือ กะปิ บางคนไม่ชอบกะปิพี่สาวอาจารย์ไม่ชอบกะปิมันกลับบ้านมาไม่กี่วันเนี่ย มันเป็นคนไม่ชอบกะปิเลย อ่ะมันกินไอเนี่ยมันฉีกกินนะมันฉีกกินนิดเดียวอ่ะ ความดัดจริตตอแหลอะอาจจะอย่าเอากระโถนตีปากมากเลยมึงอยากจะมึงนี่สันดานยังไม่เลิกกะปิอีกเหรอ นี่ไอ้ยมึงยังไม่เลิกทำนิสัยแบบดัดจริตแบบนี้เหรอเวลากินแบบทำแล้วเวลาเข้าปากทำหน้าแบบ เคี้ยวสักพักหนึ่ง เฮ้ยอร่อย อร่อยอ่ะ อย่างเงี้ย แต่จะไม่ตีไงเพราะว่ามันเป็นลูกค้า ตีไม่ได้กูตีลูกค้าไม่ได้กูต้องเอาอกเอาใจลูกค้าหน่อย คือแบบกินแบบแล้วสักพักหนึ่งหยิบกินอีกแต่เกลียดกะปิแต่กินอร่อย มึงดูคนเกลียดกะปิแต่แดกได้ อีนี่แหละที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง สมัยที่อาจารย์เป็นหมอดูอ่ะอีเนี่ย ที่อาจารย์ที่พี่กวางเนี่ยสมัยที่อาจารย์เป็นหมอดูอ่ะ ที่เคยเล่าให้ฟังว่า เวลา ที่มันไหว้ของไหว้อ่ะมันไม่กินของไหว้แบบว่าเวลามันกินของไหว้แล้วมันจืด มันกินของไหว้ไม่ได้ถ้ากินของไหว้รสชาติมันจะจืดอาจารย์ก็เลยเอากล้วยไปให้มันหวีหนึ่ง แล้วมันบอกกินอ่ะอาจารย์บอกว่าไม่ใช่ว่าไม่ใช่ของไหว้เมื่อก่อนเนี่ยนะไม่ใช่ของไหว้กินได้ซื้อมาใหม่ๆเลยยังไม่ได้ไหว้ไหว้อยู่ตรงนู้น มันกินหุ้ยหวานอ่ะซื้อมาจากไหนหวานอ่ะหวานมากเลยกูบอกว่าเนี่ยของไหว้เนี่ยมึงบอกแดกแล้วจืดไงทำไมอันนี้มึงแดกแล้วหวานต่ำ เขินเลยจ้า เขินทันที อีนี่ แหม เจอกูเข้าไปหงายท้องเลยแดกของไหว้แล้วจืด พอเวลากูบอกไม่ไหว้กูหวานฉ่ำขึ้นมาเลย นี่แหละอีนี่แหละนี่อีนี่อ่ะที่กูเล่าให้มึงฟังเมื่อกี้เนี่ย อีที่กูไปบ้านมันมาที่นครพนมมันอ่ะ อีสวนบ้านตาวันชัยอะไรอ่ะน่ะนั่นอ่ะที่กูไปวันนั้นแหละนี่แหละอีนี่แหละ อีนี่แหละแดกของไหว้แล้วจืดเนี่ยไม่มีรสชาติ น้ำพริกจ้าน้ำพริกจ้าน้ำพริกน้ำพริกในตะกร้าเลยจ้า น้ำพริกในตะกร้าได้เลยจ้าทุกคนซื้อน้ำพริกในตะกร้าได้เลยจ้าหนังสือเล่มสองอาจารย์ไม่ได้เป็นคนปักตะกร้านะ ใครจะเอาหนังสือไปปักตะกร้าเนี่ยไปสามารถซื้อเขาได้เลยไม่มีของปลอมหนังสืออาจารย์ไม่มีของปลอมสามารถซื้อได้ทุกคนในช่องทาง TikTok เขามีคนขายอยู่ C1 Book ก็ซื้อได้นายอินก็ซื้อได้ B2S ก็ซื้อได้ของออนไลน์ของแต่ละคนมีหมดแต่ว่าของร้านหนังสือเนี่ยที่จะวางจำหน่ายร้านหนังสือเนี่ยอีก1สัปดาห์ถึงจะมีขายแต่ในออนไลน์เนี่ยเริ่มซื้อได้แล้ว แล้วก็มี